ไปบอกใส่เลขออกด้วยหัน70ก็ออกมาแล้ว50พรรษาก็ออกมาแล้ว ที่พระองค์หนึ่งอยู่โรงเรือน งวดว่าหันโอนไม่หลวงพ่อ5,000 50ไหม เราซื้อตามพรรษาหลวงพ่อ งวด70เราก็ได้เพราะว่าหลวงพ่อปังยาง70 ปีเป็นว่า งวดนี้หรอ71 ปีมันต้องเสียเงินแน่นอนละแม่นบ่ละบัดนี้ เอาบังเด้อ หลวงพ่อไปเทศน์เจ้าเพื่อมันจาพระราชาพระสงฆ์พระตีมือสองมาเขา โทรศัพท์มาเนี่ย อันหลวงพ่อว่าหมู่บ้านเงิน9779บ่เทศน์ตะหมากับพระพะนะ โคตรแม่มึงจะรู้ งานที่สองห่างกันได้เดือนหนึ่งมาเทศน์งานบุญในขอนโบสถ์ อย่างน้อย3 ลูก ถ้าเราไล่ไป1 2 3 4 6 7 8หลวงพ่อเทศน์ไปตามหลักการ เลขว่าพระเลขออก38ผู้ถวายค่ายเทศ ให้หลวงพ่อเนี่ยถือ400,000เขาว่าจะมาสร้างเจดีย์หลวงพ่อเท่าปานนี้พระท่านเห็นบิด พระท่านเห็นโพมาอยู่ หลวงพ่อเลยบอกเนี่ยมันบ่มากกูก็สิบ่บอกมันคือกันละต่อไปบ่ได้ แต่กันแท้เจ้าของก็บ่จักคือกัน อาจจะหน่อยนะญาติเนาะ1 ชั่วโมงกับ25 นาทีแล้วนะปฏิเทศข้าวเดียวเนาะ บาทนี้ยังสี่บาทสรุปบาทนี้เข้าใจว่าสี่ข้อนั่น บุญแจกข้าวมีจุดประสงค์อยู่4 ประการเนี่ยแปลเป็นไทยเนี่ยบอกความเป็นญาติประกาศเกียรติคุณเกื้อกูลศาสนาพิจารณาสัจธรรม บาทนี้บุญจะสำเร็จแก่ผู้ตายด้วยเหตุ4 ประการ1สิ่งของนั้นได้มาด้วยความบริสุทธิ์ จะไปฉอกเขามาจะไปโกงเขามาหามาได้ด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของตัวเอง2บริจาคในสมณชีพราหมณ์ สมณะคือพระชีพราหมณ์คือไม่ออก ที่หลวงพ่อบอกมาเมื่อกี้ผมผิดได้ยัง ให้บริจาคในสมณชีพราหมณ์ชีพราหมณ์คือไม่ออกแต่ว่าหลวงพ่อบอกเมื่อกี้นี่อย่าเอามาเนี่ยหมายถึงว่าคนบ่มี เขาจะมาบอกพื้นเขาบ่ได้กินเขา ฟังให้มันดีฟังให้มันจบ บอกว่าหลวงพ่อบ่เห็นนะไม่ใช่ ในกรณีคนไม่มีเงิน แต่ว่าตามหลักเนี่ยบริจาคในสมณชีพราหมณ์คือพระ สมณะคือพระชีพราหมณ์คือไม่ออกหลายท่านเองดีนะจำไว้อันนี้รวมไปถึงว่า ไม่ออกหลายคนที่ฟังเทศน์มาตากุณตลีเนาะ ลูกชายตายแล้วขี่ที ป่วยแล้วก็ไม่คนเห็น ออกมานอกก็บ่ได้ตายแล้วเราไปฝังไว้ บ่เกี่ยวกับพระเอาของไปส่งสุมือสุมือ7 มื้อ มื้อที่8ไปบ่ได้ฝนตกน้ำท่วม เลยมาเขาฝันบอกโอ้ยตายไป7 มื้อแล้วบ่ได้กินอย่างจังเดียวแต่กินเมื่อวานนี่ละนะ พอเรียกว่าคือไปส่งสุมืออยู่ ไม่นั่งคิดอยู่ เมื่อวานคือได้เมื่อวานบ่ได้ไป เอาเขาใส่บาตรให้พระกรวดน้ำลูกเลยได้รับ ท่านจึงบอกว่าบริจาคในสมณชีพราหมณ์ บ่เสียหายระยะได้เป็นตาดีนะเนี่ยนี่บ้านเฮาบ้านใหญ่ปานไหน แจกเบิดบ่จังหน่อย ฮะ
บ้าน60
เอ้าบ่หลายตัวนี้แม่
บ่หลายแจกมาจาก คุณแจกมาจากบ้าน
อ๋อ60 องค์นี้อยู่ฝากพระพุทธอีกที เจ้าอย่าหมดมาได้ย่ายเด้อองค์นี้เด้อ เป็นแต่เปลี่ยนเขาหมดว่า เป็นแต่ย่านเนาะ สามเจ้าภาพกรวดน้ำอุทิศให้ ขอโทษงานนี่หลายหลาย เวลาพระ จะเริ่มพุทธมนต์แล้วเวลาพระเทศแล้วหายเจ้าภาพกับบ่พอไปอย่างแขกหลาย บอกเจ้าภาพมากรวดน้ำแม่แล้วก็ยาก แล้วรับแขก นี่เพิ่นเลยบอกว่า สามเจ้าภาพกรวดน้ำอุทิศให้จำได้ว่าครับอย่าน้ำลงว่าเนี่ยอย่างย่ออีทังเมยาตินังโหตุสุจิตาโหตุญาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุข อันนี้ก็อีทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุจิตาโหตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาและบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาและบิดาจงมีความสุขและจะถามไม่ออกย่อๆอันแรกอุทิศให้แก่ญาติ อันที่สองอุทิศให้แก่บิดามารดา ได้ อีทังเมญาตินังให้แก่ญาติ อีทังเมมาตาปิตุนังให้แก่บิดามารดาถามว่าให้แก่ญาติ และให้แก่บิดามารดาอันไหนดีกว่ากัน ตอบไหม ฮะ พ่อแม่ หนึ่งให้แก่ญาติสองให้แก่บิดามารดาถามว่าอันไหนดีกว่ากัน ยายหลวงพ่อจะถามยกมือได้ยกมือได้ละ ผู้ใดว่าญาติดีกว่ายกมือขึ้น ให้แก่ญาติดีกว่ายกมือขึ้น พอยกจากคน แสดงว่าปึกเบิดบ้าน สองใครเข้าใจว่าอุทิศให้แก่บิดามารดาดีกว่ายกมือขึ้น อันผู้พ่อยกมันแปลว่าจากไหนโลเนี่ย เอาหลวงพี่อ้วนให้ ญาติกับให้บิดามารดาดีกว่ากัน ญาติแต่เราตอบถึงที่ไว้ เห็นบ่เราฉลาดเราบ่ปึก ให้แก่ญาติกับให้แก่บิดามารดาอันไหนดีกว่ากันให้แก่ญาติเพราะ บิดามารดาก็เป็นญาติ ถ้าให้แก่บิดามารดาญาติคนอื่นอาจจะไม่ได้รับ บอกมาถึงอันนี้หลวงพ่อแนะนำอันหนึ่ง ยายหลายๆบ้านอันนี้บ้านนี้ก็จะไม่เป็นดอก ถวายทานเนี่ย พระเจ้าจะว่าหลายนะ บางบ้านหลายหลาย แต่ไม่ย่ำมือสองหลวงพ่อศูนย์ชั่วโมง มันหวานน่าจบหลวงพ่อหิวเข่า ถวายทานไหม แม้แต่พาซุ้มเบาหวานเองเป็นตะสั่งกับศูนย์บอกง่ายเลยเนี่ย จะว่าหลาย ตอนที่ท้ายมันเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยแก่ญาติทั้งหลายกันมีสื่อยงที่เอานิลาเนี่ยแก่ญาติทั้งหลายมีแม่ครูทองพัดทันทีเป็นต้นที่ล่วงลับไปแล้วตลอดกาลนานเท่านั้น แค่ว่าหลาย ขันบ่มีเจ้าจงผู้เดียวแก่ญาติทั้งหลายมีมารดาและบิดาเป็นต้นที่ล่วงลับไปแล้วตลอดกาลนานเถิด ขันไผว่าเกณฑ์นี้ผิด ผิด ผิด ผิดก็บ่เป็นหยังเพราะซุมนี้ก็บ่รู้จักคือกัน ขันทายกว่าผิดมุเจ้าก็ว่าผิดน้ำ ขันทายกว่าถูกมุเจ้าก็ถูกน้ำเพราะมุเจ้าปึก แก่ญาติทั้งหลายมีมารดาและบิดาเป็นต้นที่ล่วงลับไปแล้วตลอดกาลนานเทินลงนี่นะ อันนี้มีจะเสียกันแก่ญาติทั้งหลายมีแม่ครูทองพัดทันทีเป็นต้นที่ล่วงลับไปแล้วจะว่าหลาย บ่หลายยังผิดหลาย แก่ญาติทั้งหลายมีบิดามารดาปู่ตายายายภรรยาสามีบุตรธิดาเจ้ากรรมนายเวรสัตว์สองเท้าสัตว์สี่เท้าสัตว์มากเท้าสัตว์เท้าไม่ได้ก็ดีสัตว์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เฆี่ยนตีได้ทรมานใช้การใช้งานได้ลำบากก็ดีพระอินทร์พระพรหมพระยายมราช พระเจตุโลกบาลทั้งสี่สิริคุตามาสัตว์นรกถ้าหากว่าดวงวิญญาณแม่ครูทองพัดทันทีไปอยู่ในสถานที่ใดไม่รับรู้รับทราบขอให้เทพเจ้าเหล่าเทวาทั้งหลายนำข่าวสารนี้ไปบอกดวงวิญญาณของแม่ครูทองพัดไม่อยู่ไกลหลวงพ่อจำไว้ขึ้นมาอย่าไปใส่เทวดามันกับว่างคือกันแต่ละกับเฮาแต่ละ เบิ้ลเนี่ยว่าแล้วเป็นต้นนะ ว่าจนมีเป็นต้นอันเป็นต้นนี่เพิ่นให้เว้าแต่ต้นมันต้นมันปลายเพิ่นบ่เว้างาเพิ่นบ่เว้า หดดอกไม้กับหดตาต้นมันละยายต้นใหญ่ๆจะไปหดใบมันได้ยายเด้อหดตาต้นเท่ เห็นป่ะกันที่เปรียบเทียบให้ฟังมันง่ายดี บ่ตาต้นได้หมด ปลายไม่ต้องเว้างาไม่ต้องเว้าผลดอกไม่ต้องเว้า ผลต้นปั๊บจบ ที่หยาดน้ำได้ได้เยอะนะ ให้แก่ญาติดีกว่าให้แก่บิดามารดาเพราะมารดาบิดาก็นับในญาติ ญาติมีเกียรติชั่วโคตรลืมบอก นับเราเป็นหนึ่งนับขึ้นข้างบน3ชั่วโคตรนับลงข้างล่าง3ชั่วโคตรพ่อปู่ทวดลูกหลานเหลนบน3 6ล่าง3เป็น6 7กับตัวเราเลยจากนี้ไปไม่ถือว่าเป็นญาติเพราะไม่รู้จักกัน ไปออกจิ๋วจ๋าพอพญายหนึ่งอายุ100 ปีเนี่ย แต่ที่มีลูกมีหลานมีเหลนอะไรเนาะที่อ่อนแต่ว่ามีแม่บอก เลยจากเกตชั่วไปนี่ไม่ถือว่าเป็นญาติเพราะไม่รู้จักกัน อาสามเจ้าภาพกรวดน้ำอุทิศให้สี่ จิตวิญญาณของแม่ครูทองพัดทันทีมาอนุโมทนา ถามไม่ออกปรินฟ้าวางสี่บัตร เมื่อนี้แม่ครูทองพัดมาบ่ยาย มาบ่ มาตี มาบ่ บ่ได้ว่าแม่ครูทองพัดมายกมือขึ้น เอ๊ะแม่ครูทองพัดคือบ่มีแล้วนี่ เห็นแต่แม่ครูตุ๋ยตัว มาบ่ มาบ่ ที่ใส่ บ่ได้มา เดี๋ยวเราว่าจะบอกคำตอบก็ถามว่าเมื่อนี้แม่ครูทองพัดมาบ่ ให้ตอบว่าบ่รู้จัก เพราะว่าหลวงพ่อกับบ่รู้จักคือกัน แต่ว่ามีข้อเปรียบเทียบแต่ว่าอังสียาย มาบ่มากันสั่งเรา สมมติว่าบ้านนี้มี60หลังคา อาจารย์ด็อกเตอร์เนี่ยเพิ่นแจกการ์ดไปเบิด ถามว่าแจกการ์ดไปเบิดตัวหลังคามากของบ่ เพราะว่าผู้ปฏิกันกับเราเขามี พอปฏิกันกับอาจารย์ด็อกเตอร์ก็มีแม่นบ่มันธรรมดาแม่นบ่ ปฏิกันก็บ่มาแล้วแจกกระซังแล้ว แต่ว่าเขาไม่ได้สนใจเลยมาว่าที่เปรียบเทียบฟัง ว่าเพิ่นแจกซ่องไปนี่ ไม่บ่ตามโยมเนี่ยหลวงพ่อก็บ่ไปนี่ สมมติว่ากัน อย่างหลวงพี่หานเซิงนี่ มาบนหลวงพ่อไปหาหลวงพ่อสร้างเล่าเนาะ พ่อก็บ่ไปมันก็บ่ผิดแปลกบ่ได้นี่แหละนี่นะ <laughs> นี่ เพราะฉะนั้นของทีมซ้อนนี่แจกเอาแต่สิมาบ่มา บ่เป็นหยัง บ้านนี้เล่าผู้เดียว มาบ่มากกับสั่งเราเดียวเนาะ แต่60กับบ่มาเพิ่นแม่นบ่ อันนี้เราผู้เดียวมาบ่มากกับสั่งเราเดียว แต่ว่าพุทธเจ้าว่าสิพวกนี้เป็นพวกอธิสมานกายมีร่างกายไม่ปรากฏ ได้ ขันบ่เห็นด้วยตากายปฏิเสธว่าบ่มีเด้อ นักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าที่ว่างเปล่าไม่มี ว่างเปล่าจังซี่เขาบ่เห็นเสียได้ยากนี่ รูปเสียงกลิ่นรส อันมุเจ้าเห็นกลิ่นหอมหอมจังเดียวบ่ยากมันลอยมา หอมหอมเหม็นมุเจ้าเที่ยวบ่ คันมุเจ้าเวมุเจ้าสิปฏิเสธว่ากลิ่นไม่มีอะไรบ่บ่มีอะไรมันหอมมันเหม็นอยู่นี่แม่นบ่ขนาด รูปก็มีในอากาศนี่รูปก็มีแต่เฮาบ่เห็น ต้องว่าเว้าเล่นอยู่กันอยากเห็นรูปบ่ยากเอาโทรทัศน์มาตั้งไว้นี่ มาจากกรุงเทพแวะวับเขา วันนี้วันเสาร์แม่นบ่ วันเสาร์นี่ผู้ชายบ่ค่อยมาเด้ วันเสาร์วันอาทิตย์จำไว้เด้อหลวงพ่อบ่อยากเห็นวันเสาร์วันอาทิตย์ในงานผู้ชายบ่ค่อยมาเป็นหยังหาเบิ่งมวย คันเอาโทรทัศน์มาตั้งไว้นี่แวะวับแวะวับเนี่ยมันมาจากไหนรูปเนี่ย แต่ว่ามือหลวงพ่อเงินอีเห็นมือฝนตกยาย เฮ้เฮ้ผมเปิดโทรทัศน์ไปแหม หมอลำกับลำปกติเตะมวยกับเตะกันปกติเอามันก็จังสิบ่เปียกมันมาจากกรุงเทพ มาแวะเขาโทรทัศน์มันก็สิบ่เปียกมันมาจากไหนยาย อันนี้เปรียบเทียบให้ฟังมีหมด แต่เรามองไม่เห็น เป็นพวกอธิสมานกายมีร่างกายไม่ปรากฏเพราะตาเราไม่ดีนะ ตัวนี้ก็จะตาบดีหลายคนอยู่อาจารย์ด็อกเตอร์ก็ตาบดีแล้ว67 ปี ตัวนี้หลวงพ่อเป็นบาปเป็นทุกข์เป็นยากน้ำแว่นตานี่ล่ะนี่แว่นตานี่ เห็นบ่ยากแว่นตาหลวงพ่อเห็นบ่ พุทธจังหวัดราคาตัวไหนแว่นตาเจ้าจังหวัดนี่ ตอนไหนยาย จากพันคิดว่า50 บาท โอ้ที่ว่าเจ้าคณะจังหวัดก็ที่ใส่แว่นตาแพงเนาะปะนั้น50 บาท ใส่แล้วก็ตาดีนี่ล่ะ มันคือองค์นั้นนี่ บ่ให้ใส่ยังกับบ่งามดอก เดี๋ยวนี้หลวงพ่อเป็นทุกข์อันดับแรกนี่ คือแว่นตา เนี่ย ตาบ่ดีมันเลยบ่เห็นหยังเนี่ย หลวงพ่อโยมมาหา เขาว่าได้บ่เขามา ก็มันสิเป็นบาได้บัดนี้ โยมมาหาเลยไงแว่นตาที่จริงมันอ่านหนังสือ เณรหน่อยมาบอกว่าหลวงพ่อโยมมาหาเลยไงขึ้นมาเป็นสิยาย คุยกันไปคุยกันมาแล้วก็เจ้าเมียเนาะ แต่โยมเมียแล้วแว่นตากูไปสิ หาเลยก็ไม่เห็นแว่นตาเนอะ กูอ่านหนังสืออยู่นี่ เปิดเชียงน้อยกันนะน้ำมันเอง ใครว่างมากุฏิเจ้าว่าหนึ่งโลก ยันพ่อบอกอ่ะ ยังหลวงปู่ว่าซั่น หาพระเวนตาก็ดูหน่อยอยู่นี่ว่าอย่างนี้นี่เนี่ยมันกดแม่มันสิ อันนี้เด้อสิเป็นสุคนหลังผู้เจ้าเจ้าหัวเราะ สมบัติมีกับจื้อไว้เนี่ย พออย่างนั้นผู้ใดพอท่านมีสิซื้อไว้หลวงพ่อสิบอกเด้อให้เขาจ่อหูไว้ดีพร้อมรถเอาโซ่ใส่ ตะกี้หลวงพ่อว่ายุคผู้ต่อเพียงเอาสวดใส่แว่นตาเนาะเข้าอยู่น้อยใหญ่ มันมาถึงเจ้าของบ้านเนี่ย อันนี้คืออันแน่เนี่ย อันนี้ปกดังมือเจ้าอยู่เนี่ย เขาออกคลิปเบื้องลายเดียวเนี่ยพอแย่หนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์อยู่ใต้ข้างเนี่ย มันไปสายอยู่นั่น แต่เขาเอาไปจับไปแย่งแหวกขึ้นทิ้งอยู่ แต่หลวงพ่อสิบอกนะยาย แม่นเอาบังไว้กับพอฟังโรคโควิดนี่นะมุเจ้าเด้อ เพราะว่าตามแพทย์อธิบายเนี่ยโควิดเกิดได้3ทาง1ปาก2จมูก3ตานี่ หลวงพ่อไปเห็นหลายๆเนี่ยไม่ออกเพราะท่านได้ปิดตาจากคนนี่ มันเข้าปากเข้าจมูกก็ได้มันต้องเข้าตาแม่นบ่ หมอเขาวางสันเอง เพราะฉะนั้นมาบรรลุมุเจ้าจะเห็นแบบนี้ ปิดตามาบ่ บ่มีก็ไปยืมบาทน้ำพระมัน ยกหัวลอย เดี๋ยวจะป้องกันบ่ป้องกันคัก กับปิดบนสุเนี่ยในเปลี่ยนเขาบอกกันนะ ข่าวเรื่องกันเขากระยานเนาะยายเนาะลงมาวางสิไม่ได้ ขันมีแตาบ้านเขาบ่เป็นอย่างดอก ขันมีคนบ้านอื่นจังหวัดอื่นมาแกมจะค่อยเป็น สมมติบ่เป็นอย่างดอกแต่ว่าเขาเฮ็ดตามระเบียบนั่นละบ่เป็นไปโยงให้ไม่ออกต่อต้านรัฐบาล บ่มวนไปสละแต่ว่าจริงแล้วมันตาก็เกิด อธิบายอยู่สมมตินี้ ปากจมูกตา ไม่ออกเปียก จะมาปิดตาที่มัน จักแล้วสร้างหัวมันแล้ว ญาติโควิดไม่ใช่ เมื่อกี้ขี่รถมาเนี่ย ขึ้นจากกรุงเทพซ้ำเส้นขอบคุณได้ยังดอกเตอร์ ผมบอกเลยถามโซเฟอร์มึงว่าเขามาในสถานการณ์ใดไหมครับ สถานการณ์สงกรานต์หรือว่าจังไหนแม่นเนี่ย ลั่นกันมาก ไฟแดงบางหมองมันต้อง 3-4 เทียจังสิไปไหน หลวงพ่อเลยอยากให้มันเป็นหลายแรกกว่านี้ เพราะว่า ตามเที่ยวผมมาย้าย7 วันอันตรายแต่ละปีตอนนี้ตายปีละ 300-400 เนี่ย บางปีสูงสุด700 กว่าเนี่ย12 ถึง 15เนี่ย ปีละ 300-400 เลยตายนะ แต่ว่าโควิดได้ปีกว่าแล้วพอท่านพ่อลอย นี่แหละต้องบอลเลยอยากให้มันเป็นเรื่อยๆเนี่ย เอาเรื่องจริงได้เรื่องจริงได้เลยย่านเพราะมันนั่นเนี่ย เขาที่ตัวไหนก็
99
ฮะ
99
99นั่นเห็นว่าอะไรนะ เนี่ยว่าปีกว่าแล้ว99 ศพ แต่ว่า7 วันอันตรายปีละ 300-400 สูงสุด 700-800 7 มือ อันนี้ปีกว่าแล้วหัวตั้ง99 มือนี้ลำที่ทะลุเกินไปนั่น เอาเขาก็ตั้งนั่นแหละก็ตั้ง นั่นแหละตั้งด้านตั้งกันเนาะ 7 วันอันตรายนี่แหละ หลวงพ่อเลยบ่อยากไปใส่ได้หลวงพ่อย่าน เลยว่าสาธุเกิดฤดูนี้แม่ โรคโควิดนี่สนอง ว่าเป็นส่งเสริมให้มันเกิดดอกเอามีคนแปลกหน้าบ่อยู่ในเนี่ย คนดอกจากขอนแก่นมีบ่อยู่ในเนี่ย บ่มีหรอกเนาะ เอาบอกก็อยู่ขอนแก่นคือกันเนาะ คนหลับเบอร์ซื่อๆเด้ เว้ามานี่มันก็มีเป็นในหลักคนนี่ก็ได้บัดเนี่ย เขาก็เอาคนนี่แหละมาเฮ็ดพระบัดเนี่ย ถ้าหมู่เจ้าอย่างมีแต่ฟังซื่อๆมันก็บ่มีอะไร แต่เมียก็เมียย้อนแนวเส้นหน้ากากทุกตรงนี้ อันใจบวบบวบอยู่นี่ ได้ เข้าใจบ่เตียนมาเนี่ย สงสัยบ่ เตียนมาสงสัยบ่ยาย คนไม่สงสัยมีอยู่สองประเภท หนึ่งฟังแล้วเข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้งก็ไม่สงสัย สองฟังไปแล้วมืดตึ๊บ ก็ไม่สงสัยเหมือนกัน ผู้ใดคิดว่าเจ้าของอยู่ข้อหนึ่งฟังแล้วเข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้งบ่สงสัยยกมือขึ้น เอ้ยเบิ่งรถฝ่า สองมืดตึ๊บยกมือขึ้น ก็คอยฟังไปยังซี่ล่ะคอยฟังไปผู้นั้นผู้นี้จัดงานบุญมาเว้าเลี้ยงนี่ล่ะให้ฟังบ่ได้เว้าเลี้ยงอื่นเนี่ยเว้าเลี้ยงเฮ็ดบุญที่ถูกบ่ถูก ที่สำเร็จแก่ผู้ตายเนี่ย แม่โคท้องพัดมาบ่บอกบ่ได้ แต่ว่าขันมาอีหลีหลวงพ่อว่าก็อย่าเห็นตัวเนาะ ขันมาแล้วมานั่งเหยียดซ้อยอยู่นี่บ่ได้สิไปก่อนเนาะจะว่าเอา มันก็ดีกะลาบ่เห็นแหละเนาะ มาแล้วมานั่งอยู่โซฟาเหยียดขาอยู่นี่ก็แม่นหลวงพี่อ้วนมากกว่าก็สิขายหญ้าแล้วบ่นี่ก็ได้ เฮ็ดไหนเพิ่นบ่เอาเพิ่นพอแล้วอ้าว อาจารย์ด็อกเตอร์ก็ได้ไม่ออกมาได้เบิดเนี่ยบ่เสียหายไปเสียได้อยู่ไหนได้ยากบ่เสียหายได้ เห็นบุญเนาเนี่ยเพราะฉะนั้นในวันนี้อาตมาภาพมีโอกาสมาชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนาข้อละอันพระน้อย หวังว่าเป็นเครื่องเตือนจิตใจแก่บรรดาญาติโยมพี่น้องสาธุชนทั้งหลายเห็นว่าสมควรด้วยเวลาท้ายที่สุดนี้ ด้วยอำนาจพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อิมินากตะปุญญนะด้วยอำนาจบุญกุศลคุณงามความดีที่ได้บำเพ็ญมาในคราวนี้ก็ดีคราวก่อนก็ดีจงมารวมกันเป็นตบะเดชะพระปัจจัยอำนวยผลดลบันดาลให้ดวงจิตวิญญาณของแม่ครูทองพัดทันทีจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญในกุศลที่สามี ญาติมิตรทั้งหลายทำแล้วในวันนี้ถ้ามีความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์ ถ้ามีความสุขแล้ว ขอจงมีความสุขยิ่งๆขึ้นไป และขอตั้งกัลยาณจิตด้วยพรให้บรรดาญาติโยมแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มีโอกาสร่วมในงานนี้ จงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณธรรมสารสมบัติ พิพัฒนมงคลวิบูลย์ผล เพิ่มพูนด้วยลาภยศสรรเสริญจงทุกประการ ดังอาตมาภาพพระประธานวิสัชนามาก็สมควรด้วยเวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ